อืมให้หั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแหงคิดเจ็บบ่ให้ได้ใครบ่ให้มีลูก
เขาสิให้เราล้านหนึ่งแต่ว่าก็โอ้เห็นมุกเห็นใจ เอาเพิ่มให้สามแสนได้เด้อ อ่าเป็นล้านสามขอบมุกขอบใจคือกันเด้อเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทั้งนอกและก็ในต่างประเทศนะครับบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับที่เขามาเบิ่งช่องนี้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับล่าสุดเบาเตียงเพิ่นได้ไปเฮ็ดไปสร้างบ้านให้ อายายคนหนึ่งนะครับซึ่งแบบเป็นแบบว่าเฮือนไกลกันกับ เอ่อไออาดนะครับหรือว่าเฮือนไกลกันกับเอื้อยบัวค่ำนั่นเองนะครับซึ่งเพิ่นได้ไปสร้างไปเฮ็ดเฮือนให้ยายนะครับ มื้อนี้สำเร็จแล้วครับพี่น้องครับ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับยายเพิ่นก็สิได้ขึ้นอยู่นะครับพี่น้องครับเป็นเฮือนที่แบบว่า <coughs> ต้องบอกว่าเป็นเฮือนหลังที่งดงามสำหรับคุณยายนะครับพี่น้องครับ นะครับต้องบอกว่าเบาเตียงเพิ่น อิ่มบุญแห้งพี่น้องเลยนะครับที่ได้ซอยเหลือยายคนนี้นะครับ กะ เบิ่งตั้งแต่แรกเห็นเบาเตียงเพิ่นมื้อแรกสิไปซอยเนาะพี่น้องเนาะกะโอ้ไปตายสงสารยายเพิ่นเด้พี่น้องครับคือเฮือนเพิ่นก็ผุพังหมดแล้วนะครับ เบาเตียงเพิ่นก็เลยตัดสินใจนะครับตัดสินใจซอยยายนะครับเฮ็ดเฮือนให้ เสร็จสิ้น ในเมื่อคืนเลยพี่น้องครับเสร็จสิ้นตอนกลางคืนเลยนะครับกับผมทีมงานนะครับแล้วกับเบาเตียงเพิ่นกระจายให้ทีมงานนะครับ ทีมงานเบาเตียงเนี่ยเพิ่นกระจายให้นะครับ จ่ายให้ สร้างนะครับ ล้าน ล้านกว่ากีบครับพี่น้องครับนะครับ นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้ ดีใจครับพี่น้องครับก็อนุโมทนาสาธุนำเบาเตียงนำเด้อนะครับแล้วก็ อนุโมทนาสาธุนำผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนำนะครับที่ซอยเหลือยายเพิ่นนะครับแล้วก็นำเอ่อสร้างนำนะครับที่ซอยเหลือเบาเตียงมาเฮ็ดเฮือนให้ยายจนสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับก็ดีใจนำครับดีใจนำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ โห โอ้คำ
สอง
ซับโอ้ย
จับมา
อืม หมูครับ ร้อยร้อย ร้อยห้าสิบได้ช่างนี่นะ
เอาขึ้นไปแล้ว
เอาขึ้นแบบนี้แล้ว มีการว่าดอกนี่ประพาดนี่ โอ้
คืนนะ ได้อะไรครับ ของเหลือไว้อยู่ได้ โยกในกลางคืนลืมลืมครับ ป้าเด้อ
พักก่อนพักก่อนพักก่อนใจเย็นกัน เอาเอาลงมาเราก็ได้มาเนี่ย โอ้ย ยา โอ้ตดปวดอยู่พุ่นน่ะ อืม
มันมันบ่มีไม้
โอ้ คือคือ
เนาะสิได้บ่ล่ะ ยอม ออกเอ้า
อืมบ่
พอดีแต่ว่าตอกบ่ถึง
ได้บ่
เมียอยู่เนาะให้เมียทายาให้
เออ <laughs> ม่วนคักร้อนนี่ ฟังเด้อตาเด้อ เออ เออหนีไปเลย โอ้โห คัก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  เฮ็ดเฮ็ดอึบอึด อึบ ชมเชยชมเชยชมเชย เดี๋ยว
เออ
อันนั้นผู้ช่วยเฮือนเจ้าเนี่ยก็ มีเงินส่วนตัวเฮาแน่ แล้วก็เงินพอบุญยุ่งในร้อยหนึ่งเพิ่นฝากมาเด้อแล้วก็ อ่าเงิน อ่าแม่พิมพ์สองพัน กับเงินเฮานี่แหละเงินเฮาก็ประมาณสองล้าน
เออแม่ยองกับกันได้บุญนำกันกะ
เรียบร้อยเด้อเด้อ
ให้อยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ย
โดยโดย
อืมให้หั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งคิดจิบบ่ให้ได้ใครบ่ให้มีลูก
เขาสิให้เราล้านหนึ่งแต่ว่าก็โอ้เห็นมุกเห็นใจ เอาเพิ่มให้สามแสนได้เด้อ อ่าเป็นล้านสามขอบมุกขอบใจคือกันเด้อเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ่าวเตียงนะครับ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็อยากให้บ่าวเตียงสู้ๆแบบนี้แหละเฮ็ดประมาณนี้แหละครับนะครับเฮ็ดประมาณนี้แหละอ้ายเอ้ยนะครับเฮ็ดประมาณนี้ให้ ให้ผู้ตกทุกข์ได้ยากประมาณนี้แหละพอดีแหละพอดีแหละถือว่างบก็มันบ่แพงหลายบ่หลายปานใดนะนะครับพี่น้องครับบ่ต้องเอาแบบหรูหรางามปานใดดอกนะครับ นะครับ แต่ว่าให้เฮ็ดเรือนเฮ็ด แบบ เฮ็ดพอพอดีนะแต่ว่าให้มีครบให้มีน้ำมีไฟฟ้ามีอิหยังอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคดีเลยเนี่ย ดีเลยประมาณนี้ดีเลยนะครับ ดีนะครับ นี่แหละครับก็ดีใจนำบ่าวเตียงนะครับ ดีใจนำบ่าวเตียงนะครับ ดีใจสุดๆเลย เห็นแล้วก็เบิ่งแล้วก็ยิ้มไปนำครับพี่น้องครับปลื้มใจนำบ่าวเตียง ที่เพิ่นเฮ็ดแบบ เพิ่นลุย เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่เพิ่นเฮ็ดเต็มที่เด้บ่าวเตียงเพิ่น ถ้าผู้ใดถ้าเพิ่นสิสร้างบ้านสร้างเรือนให้ผู้ใดนี่เพิ่นเฮ็ดเต็มที่เพิ่นบ่หวังบ่พึ่งอีหยังเลยเด้เพิ่นบ่พึ่งว่าสิมีงบจากผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่ใจดีหรือบ่ ในเมื่อเพิ่นตัดสินใจเฮ็ดแล้วเพิ่นควักเงินจากเจ้าของเลยเด้บ่าวเตียงนี่ ถือว่าสุดยอดน้ำใจสุดยอดใจบุญอีหลีครับพี่น้องครับ นะครับ ถือว่าเพิ่นก็บ่ได้หวังผลอีหยังนะครับนะครับ อันที่ว่ายอดวิวสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนี่บ่าวเตียงเพิ่นก็บ่ได้คิดเด้เพิ่นบ่ได้คิดว่ายอดวิวสิขึ้นหรือบ่ขึ้นก็ซ่างนะครับ นะครับก็ซ่างขึ้นหรือบ่ขึ้นเพิ่นก็บ่สนใจนะบ่าวเตียงเพิ่นเป็นคนจังซี่นะครับนะครับเพิ่นเป็นคนจังซี่คือเพิ่นคือเพิ่นซอยเหลืออ้ายอาจกับเอื้อยบัวคำนี่แหละครับพี่น้องครับ นะครับเพิ่นก็บ่ได้หวังผลอีหยังแต่มันเกิดเรื่องขึ้นมามาทะเลาะกันเองแย่งชิงกันเองจังซี่มันก็ มันก็บ่สมควรนะครับบ่าวเตียงก็ เสียความรู้สึกไปจังซี่นะครับ ก็เลย เพิ่นก็ได้เลยหยุดลงเพิ่นก็ได้ได้สร้างให้ อ่ายายข้างบ้านนะครับ ถือว่าข้างบ้านก็ได้นะครับนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับก็สู้ๆนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงนะครับ นี่แหละครับพี่น้องคือเหตุผลที่ผมอยากเอาคลิปบ่าวเตียงมานำมา reaction ให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งก็ย้อนว่าบางคนก็ว่าเออผมมีเกาะกระแสบ่าวเตียงบ่ บ่มีคลิปถ่ายบ่นะครับ เป็นหยังคือบ่ไปถ่ายคลิปเองสินะครับ คือผมนี่นะครับ ผมนี่เป็นคนที่ปลื้มบ่าวเตียงนะครับปลื้มบ่าวเตียง อนุโมทนาสาธุนำนะครับ ในเมื่อคนดีแบบนี้นะครับ คนดีแบบนี้นะครับ คนดีเฮ็ดดีต่อสังคม เฮาก็ต้อง แนะนำเผยแพร่ต่อให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับนะครับเฮาก็ต้องยินดีนำนะครับเฮาก็ต้องซอยเหลือกันนะครับ ผู้ดีคนดีเฮาก็เว้าต่อ ผู้บ่ดีเฮาก็เว้าต่อ เพื่อสิเฮ็ดให้ผู้บ่ดีนั่น หยุดทำการกระทำสิ่งมันบ่ดีนะครับพี่น้องครับ เพื่อที่เฮาเว้าที่เฮาเว้าว่าให้เว้าว่าเออบ่าวเตียงดีๆเนี่ยเฮาต้องเว้าต่อ เพราะว่า ให้คนอื่นเว้าต่อว่าบ่าวเตียงนี่ดีอีหลีนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้ใดสิเว้าว่าบ่าวเตียงดีบ่ดีนะก็สร้างเขาครับพี่น้องครับก็สร้างเขานะครับ แต่สิ่งที่เฮาเห็น อยู่ทุกวันนี้ที่บ่าวเตียงเฮ็ดเนี่ย ผมว่า สุดยอดครับพี่น้องครับก็อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุนำนะครับนะครับกับประมาณนี้ครับพี่น้องครับนะครับก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เขามาเบิ่งเขามาให้กำลังใจ กดเข้ามาเขามา อ่ากด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่ให้กำลังใจผมให้กำลังใจบ่าวเตียงนะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพบกันนะครับ ขอบคุณครับ